ศาสดาและสาวกย่อมมีการกล่าวตรงกันในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็คำนี้ว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติในข้อนี้ต้องมีว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าค่ะ ตรัสบอกแล้วทรงซักถามและภิกษุทั้งหลายทูลตอบในลักษณะอย่างเดียวกันนี้เป็นลำดับไปทุกอาการของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งในที่นี้จะละไว้ด้วยไปยานใหญ่ จนกระทั่งถึงอาการสุดท้ายคือสังขาร จึงจะเขียนเต็มรูปความอีกครั้งหนึ่ง ก็คำนี้ว่าชาติมีเพราะปัจจัยคือภพ ละถึงอย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าภพมีเพราะปัจจัยคืออุปาทานอย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าอุปาทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหา อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนา อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าเวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าผัสสะมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าสลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปอย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่านามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขาร อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาดังนี้ เช่นนี้แหละเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชา ในข้อนี้ต้องมีว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถูกแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายเป็นอันว่าแม้พวกเธอก็กล่าวอย่างนี้แม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีอยู่สิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกล่าวคือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติในข้อนี้ต้องมีว่าความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าค่ะ ตรัสบอกแล้วทรงซักถามและภิกษุทั้งหลายทูลตอบในลักษณะอย่างเดียวกันนี้ทุกอาการของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งในที่นี้จะละไว้ด้วยไปยานใหญ่ จนกระทั่งถึงอาการสุดท้ายคือสังขาร จึงจะเขียนเต็มอีกครั้งหนึ่ง ก็คำนี้ว่าความดับแห่งชาติมีเพราะความดับแห่งภพ ละถึงอย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งภพมีเพราะความดับแห่งอุปาทาน อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งอุปาทานมีเพราะความดับแห่งตัณหาอย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งตัณหามีเพราะความดับแห่งเวทนา อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งผัสสะมีเพราะความดับแห่งสลายตนะ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งสลายตนะมีเพราะความดับแห่งนามรูป อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ ก็คำนี้ว่าความดับแห่งนามรูปมีเพราะความดับแห่งวิญญาณ อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งสังขาร อย่างนี้แน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาดังนี้ เช่นนี้แหละเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชา ในข้อนี้ต้องมีว่าความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถูกแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายเป็นอันว่าแม้พวกเธอก็กล่าวอย่างนี้แม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้ไม่มีอยู่สิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป กล่าวคือเพราะความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ หมายเหตุผู้รวบรวม ผู้ศึกษาพึงสังเกตในข้อที่ว่าพระศาสดากับพระสาวกย่อมจะมีความรู้เห็นตรงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีแห่งปฏิจจสมุปบาท โดยไม่เพียงแต่ปากว่าหรือกล่าวไปเพราะความเคารพในพระศาสดา แต่หมายความว่าพระสาวกรู้จักสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นดีทุกอาการและมองเห็นความเป็นอิทัปปัจจยตาคือความเป็นปัจจัยอาศัยกันเกิดทุกอาการจริงๆหมวดที่แปดจบ